I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth?
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันนางไพรัตน์โสภาบูลกลุ่มแม่บ้านประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรขี้นาคแผนใหม่ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มที่จะมาเสนอแนะนำให้ลูกค้าอุดหนุนช่วงโควิดค่ะกล้วยหักมุกค่ะ สอดไส้มะขามกวน ถุงละ100 บาทค่ะ
Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will he
ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้คือตัวที่เราขายออนไลน์ด้วยค่ะ คือมะขามหวานไร้เมล็ด น้ำหนัก 280 กรัมค่ะ เราขายอยู่ที่ราคา 200 บาทค่ะ
me apart? Forget me, forget me not. Either way, you had me from the start.
ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้คือมะขามแช่อิ่มสด 1 กิโลกรัมค่ะ ราคาอยู่ที่ 120 บาทค่ะ
It's been a rough June.
สุดท้ายนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของกลุ่มเกษตรกรแม่บ้านขี้นาคแผนใหม่ค่ะ สั่งซื้อได้นะคะที่ตลาดเกษตรกรออนไลน์ของกรมส่งเสริมการเกษตร ขอบคุณมากค่ะ
I hope we make it super blue. I hope we make it super blue. I hope we make it. Maybe.